วันก่อนแปด
ไซอะน้าทิพย์
ว่าไปท้าผู้ชายว่าหน้านี่อ้าปากค้างเลยนี่
หล่อมากนั่นเลยเหรอ
ไม่ เป็นหมอฟัน กำลังกรอฟันหน้าอยู่
อ๋อ
วันก่อนลาวแปดเด้อ
ไซลาวอะ
ไปทำบุญแต่วัด ถึงไปให้อาหารปลา ทำทาน ถึงรู้สึกตัวเบาเหวงเลย พอทำบุญเสร็จ
ได้บุญหลบมามากนะวะ
ไม่ เลื่อนตกน้ำเลยกับปลาตอดกันตุ๊บตับตุ๊บตับเลย
<laughs>
ถึงวันก่อนลาวแปดเด้อ
ไอ้ไรลาวอะน้าทิพย์
ว่าไปเล่นหนังผีมา
จะปื้อลาวอะ
พอเรามาถึงบ้านมันไม่หลับเลยวะ
ความมันติดตาร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ เดี๋ยวเอที่บ้านเที่ยวร้อนแกเที่ยว
<laughs>
แล้วว่าวันก่อนลาวแปด
ไอ้ไรลาวอะน้าทิพย์
ว่าวันก่อนพาเพื่อนไปกินข้าวที่ร้านอาหาร ถึงทีนี้ปกติเพื่อนคนเนี้ยพอมันไปกินร้านไหนมันก็บ่นนู่นบ่นนี่ แต่พาไปร้านนี้ แหลงกินข้าวไปคำนึง แหลงไม่ออกเลย
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ ข้าวติดคอ
<laughs>
แล้วว่าวันก่อนลาวแปด
ไซลาวอะน้าทิพย์
ว่าเพื่อนน้าเลยค่ะ นู้นอะไรคนเนี้ยมันขี้คร้านนี่ หนังสือก็ไม่ค่อยสนใจ
แล้วไซอะ
ว่างนี่ไปเยอะไปท้าไม่กี่วันก่อนนี่ ว่านั่งเบียร์กองเต็มหน้าเลย
นักธุรกิจไม่รวยเละเลยปะนั้น
ไม่ เก็บเบี้ยหน้าห้องน้ำ